สวัสดีครับ ผมยศวรรณ ศรีพวัฒน์ครับผมตอบ Comment คลิปนี้นะครับ มีผู้ชมสอบถามมาว่า Honda CR-V e:HEV ถ้าแบตเตอรี่ไฮบริดเต็ม จะเปิดแอร์ได้นานเท่าไหร่กว่าเครื่องยนต์จะติดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคำตอบนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องทำการสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตให้เต็มครับผมวิธีการสตาร์ทแล้วก็ชาร์จแบตให้เต็มของคันนี้นะครับผมก็สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ เข้าเกียร์ P ไว้นะครับแล้วก็เราเหยียบคันเร่งค้างไว้นะครับเหยียบค้างไว้เลย เครื่องยนต์จะติดขึ้นมาเพื่อปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้แบตเตอรี่ใกล้เต็มแล้วนะครับผมถ้าเครื่องยนต์ดับเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะกดจับเวลาตรงนี้นะครับเครื่องยนต์ดับแล้วนะครับ กดเริ่ม ตอนนี้นะครับผมก็ค่าแอร์ที่เราเซตไว้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศานะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ แรงพัดลมอยู่ที่เบอร์สามนะครับผมแล้วก็อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เราจะมาดูว่าแบตเตอรี่ไฮบริดเต็มสามารถเปิดแอร์ได้นานเท่าไหร่กว่าเครื่องจะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็จับเวลาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัวเครื่องยนต์จะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งผมจะหยุดเวลาครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะครับ แบตเตอรี่ลดลงมา สอง ขีดครับผมตอนนี้ผ่านไป สิบ นาทีนะครับ แบตเตอรี่ลดลงไป สี่ ขีดครับผม ตอนนี้เวลาผ่านไป สิบห้า นาทีนะครับ แบตเตอรี่ลดลงไป ห้า ขีดครับผม ตอนนี้เวลาผ่านไป ยี่สิบ นาทีครับผม แบตเตอรี่ลดลงไป เจ็ด ขีดแล้วครับผม อ่าก็คิดว่าเดี๋ยวตัวขีดที่แปดน่าจะลดและเครื่องจะติดครับผม ตอนนี้น่าจะใกล้ละ ถ้าเครื่องติดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะกดหยุดเวลาครับผมอ่าโอเคครับผม ยี่สิบ นาที สามสิบเอ็ด วินะครับ ตอบ Comment คลิปนี้นะครับ Honda CR-V e:HEV RS นะครับ ถ้ามีแบตเตอรี่ไฮบริดเต็มนะครับ สตาร์ทรถเปิดแอร์ทิ้งไว้ จะใช้เวลา ยี่สิบ นาที สามสิบเอ็ด วินาทีครับ กว่าเครื่องยนต์จะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างครับสำหรับคำตอบของคลิปนี้ ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีคำถามมี Comment นะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ